คุณกำลังรับฟัง The Bo Radio เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับรถ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในสายกับแขกรับเชิญคุณสุรพลเจ้าเก่าที่เคยมาเจอกับเราแล้วในตอนที่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกือบจะสยองขวัญนะครับกองถ่ายลี้ลับนะครับถ้าหลายๆท่านยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนไปฟังเทปที่แล้วดูก่อน และในวันนี้เขาจะมาในชื่อเรื่องว่า MK เรื่องราวของ MK คืออะไรสุกี้น้ำหรือไม่ นะครับลองไปฟังเรื่องราวจากเขาได้เลยสวัสดีครับคุณสุรพล
สวัสดีครับผม
ครับผมคุณสุรพล
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับผมได้ยินเสียงผมชัดนะครับ
ชัดเจนดีครับผม
โอเคครับชื่อเรื่องน่าสนใจมากครับ MK
เป็นงานสุกี้นะครับ MK
<laughs> ส่งอาหารหรือเปล่าครับเคสนี้ส่งอาหารไหม
ก็ ใกล้ใกล้เคียงจะเป็นอาหารนะครับแต่ว่าไม่ใช่อาหารของคนขับนะ
เอ๊ะ แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วเราไปคนรับส่งอาหารเราต้องเอาอาหารไปให้คนเรียกรถไงไปให้ลูกค้าไง
เออ มันเป็นชื่อย่อครับชื่อย่อของงานที่ถ้าไรเดอร์รู้ว่าเป็นงานอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยรับกันสักเท่าไหร่
โอเคโอเค อ่ะก่อนอื่นเลยคุณสุรพลโทรมาจากไหนครับเนี่ย
ตอนนี้แหละครับตอนนี้อยู่ แถบหนึ่งของกทมนี่แหละครับ
กว้างมากโอเค ไม่เจาะจงก็ดีแล้วไม่เจาะจงก็ดีแล้วนะฮะ แล้วก็เสียงสัญญาณฟังชัดเจนนะ
ชัดเจนดีครับ
ไม่ต้องตื่นเต้น อ้าวเลยพากันตื่นเต้นหมด <laughs>
<laughs>
โอเคเหมือนเดิมรุ่นเราแล้วไม่ต้องตื่นเต้นแล้วเอาเลยมาเริ่มครับ
เอาเลยนะ เอาเลยนะครับ
MK เรื่องราวเป็นยังไงเชิญครับ
โอเคครับก่อนอื่นนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
สวัสดีพิธีกรด้วยนะฮะ
จ้า
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าใครฟังเทปที่แล้วก็จะรู้ว่า ผมเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเนาะ
ครับ
พอสู้ค่าน้ำมัน รถยนต์ไม่ไหวนะครับก็ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือมีอยู่วันหนึ่งช่วงหัวค่ำหน่อยๆแล้วกันเข้าเรื่องเลยนะ
ครับ หัวค่ำ
หัวค่ำนี่ก็ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ ตอนนั้นนะผมก็วิ่งวิ่งอยู่ถนนเส้นหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็เปิด แอปแอปหนึ่งวิ่ง เป็นแอปที่รับผู้โดยสาร บอกได้นิดหน่อยแล้วกันครับเอาเป็นแถวแถวแถบรามอินทราแล้วกัน
รามอินทราไม่ต้องบอกซอยนะโอเคโอเค
อ่า โอเคครับแถวแถวรามอินทรา
ครับ
นะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันแอปหนึ่งเพื่อรับผู้โดยสารตามปกติของเรานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีงานเด้งเข้ามา ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มันเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเลย
อืม
นะครับกับระยะทางนะฮะมันเด้งขึ้นมาแล้วผมก็กดรับเข้าไป
ตอนนั้นนี่งานรับไกลแค่ไหนครับไปส่งไกลแค่ไหน
ประมาณ20
โอ้
เศษๆเนี่ยครับ20กว่าโลได้เหมือนกัน
20กว่ากิโล
ใช่
อ่า
ต้องบอกก่อนเลยครับว่า ไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมอ่ะก็คือดูราคาเป็นสำคัญถ้าหากราคา ของงานงานเนี้ยมัน200ขึ้นหรือ100ขึ้นเนี่ยผมจะรับโดยแบบไม่กดอ่านรายละเอียดเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าระยะทางมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็น
อ่าอ่าอ่า
ตัวเงินมันเยอะก็กดรับไว้ก่อน ครับพอกดรับปุ๊บทีเนี้ย มันก็ กด GPS แล้วก็ไปตามหมุดที่เขาปักเอาไว้
ครับ
นะครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆห่างจากจุดที่งานมันเด้งไม่ไกลครับประมาณ2โลเศษๆนะครับก็ขับรถไป
ครับ
พอไปถึง ตรงหมุด มันจะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ผมก็ไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้าน ผมก็เลยจอดรอ ข้างหน้าหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านเนี่ยมันติดกับถนนใหญ่
ปากทางเข้าติดถนนใหญ่อืม
ใช่ปากทางเข้าติดถนนใหญ่แล้วก็เข้าไปเหมือนจะไม่ลึกเท่าไหร่เพราะว่า เห็นแล้วล่ะเห็นว่าเป็น คล้ายๆคอนโดติดหน้าถนนเลย
ครับ
มีป้อมยามกั้นไว้นิดหนึ่งผมก็ไปจอดรออยู่หน้าหมู่บ้านแล้วก็ ส่งข้อความ ไปหาผู้โดยสารว่ามาถึงแล้วนะครับ
ตามขั้นตอนปกติ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งผู้โดยสารก็ตอบกลับมาว่าพี่ครับรอผมสักครู่นะครับผมกำลังขับรถ กลับที่พักคือกลับมาตรงคอนโดตัวเนี้ยระหว่างนั่งรอก็นั่งกดโทรศัพท์เล่นไป ไถฟีด Facebook ดู TikTok อะไรไปเพื่อฆ่าเวลา
ครับ
ซึ่งมันใช้เวลาไม่นานครับประมาณ5นาที
ครับ
พอ5นาทีผ่านไปก็เห็นตัวรถของลูกค้ามาแล้ว
อ่า
เขาก็ขี่เข้าไปในคอนโดตัวนั้นแล้วก็ เดินกลับออกมาเหมือนกับว่าเขามากับเพื่อนครับแล้วเขาก็เดินออกมา
อ่าฮะ
จากหน้าคอนโด
ครับ
แล้วก็มา ใกล้ๆผม แล้วก็มีการสอบถามกันนิดหน่อยว่าพี่ใช่พี่คนนี้ไหมใช่เป็นการ confirm ทั้งลูกค้าแล้วก็ ไรเดอร์นะครับ
ครับ ซึ่งดีแล้วครับ
โอเคครับใช่ครับ <laughs> ใช่เพราะปกติก็มีหลายๆครั้งที่แบบรับผิดคนขึ้นผิดคัน
<chuckles> ครับผม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็มีการเช็คกันไปว่าใช่ไหมใช่ไหมก็บอกว่าใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็ รูปร่างของ บุคคลท่านนี้นะครับผู้โดยสารท่านนี้ก็ดูเป็นผู้ชาย สูงโปร่ง
สูงโปร่ง
แล้วก็ดูมีคลาส
อืม ครับ
มีคลาสมีทรง taste ดี
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ ขึ้นมาบนรถแล้วก็ ผมก็บอกว่าพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วก็ไปเลย ทีนี้ครับพอเริ่มออกรถไปได้หน่อยหนึ่ง ด้วยความที่ทางที่เราจะไปเนี่ยมันต้องย้อน ยูเทิร์นกลับมานะครับผมก็ขึ้นสะพานเกือกม้าเพื่อยูเทิร์น
ครับ
หลังจากผ่านเกือกม้าไปได้2 กิโล ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ที่หลัง
เห
ความรู้สึกเหมือนกับว่าลูกค้าที่นั่งมากับผมเนี่ยเขาเหมือนจะเมาหรือเหมือนจะหลับผมไม่แน่ใจว่าเมาหรือหลับนะแต่ว่าหน้าเขาซุบอยู่ตรงท้ายทอย
อา ฮั่นแน่
ท้ายทอยเรา
อาอาอาจจะมีอาการมึนเมาหรือว่าอ่อนเพลียมา
อ่าใช่ใช่
อาๆ
แล้วหน้าเขาซุบไปที่ท้ายทอยเรา
อาๆก็คือซบเรา
ซบไปเลย
ซบข้างหลังไหล่อา
นะครับ ใช่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วผมก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆด้วยความที่เรามองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะบริการลูกค้าอย่างเต็มที่
ครับ <chuckles> ครับ
ต่อจากนั้นนะครับอาการที่เขาซบเรานะเขาก็เหมือนกับว่าเหมือนสะดุ้งตื่น ผงะมาความรู้สึกของเราคือเขา เอาใบหน้าออกจากท้ายทอยเราละ
อาๆๆเหมือนรู้สึกตัว
อืม เหมือนรู้สึกตัวแล้วเราก็
รู้สึกตัว
รู้สึกว่าเขาจะควักโทรศัพท์มาเล่น ใช่ครับเพราะว่าผมจะมอง
อา
ถ้า ไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องมองกระจกข้างซ้ายข้างขวาประจำนะครับเพราะว่าเส้นทางนั้นน่ะ รถบรรทุกก็เยอะ
ครับ
ผมก็จะเหลือบมองแล้วก็อ๋อควักโทรศัพท์มาเล่น นี่นา เราก็ขับต่อไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเส้นทางนั้นนะครับ
ครับ
มันเริ่มที่จะ เป็นทางที่ขรุขระหน่อยๆถนนเริ่มไม่ดีแล้ว
ครับ
ขรุขระแล้วก็ขี่ลำบากนิดนึงนะครับก็เลยลดความเร็วลง
อืม ครับ
มันจะทำให้ลูกค้านั้นนั่งลำบากนิดหน่อยเขาก็เลยเหมือนกับใช้มือ แขนข้างซ้ายเขาเนี่ยมาวางที่ น่องเรา
เอ๊ชะรอยว่าคล้ายๆว่าจะจับโอบเอวคนขับ
เหมือนจะโอบเอวแต่ว่าด้วยความที่เป็นผู้ชายด้วยกันผมว่าเขาน่าจะแค่ขอวางเฉยๆวางไว้ซื่อๆนั่นแหละวางเฉย
ครับ อืมคนปกติเขาไม่ทำกันนะครับ อาๆๆอาครับผมก็เขาเอามือมาวางที่หน้าขาเรา
ครับครับ ประมาณนั้นนะครับ
ฝากมือหน่อยอา
ก็ ด้วยแขนข้างซ้ายเขาก็วางไว้
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเส้นถนนเส้นนั้นแหละมันเริ่มที่จะขรุขระแล้วก็ขี่ลำบาก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นครับก็รู้สึกว่าแขนข้างซ้ายเขาก็อยู่ที่เดิมของเรา
อา
ทีเนี้ยพอขี่ไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเอาอีกแล้วเหมือนลูกค้าคนนี้จะง่วงอีกแล้ว
อา
ก็คือมีการซบมาที่ท้ายทอยของเรา อีกครั้งผมว่าน่าจะ
อา
เมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ทีนี้
ยังมองโลกในแง่ดี
ยังคิดเสมอว่าลูกค้าคนนี้ <laughs> ยังเป็นคนดี
อายังไม่รู้สึกแปลกอะไร
นะฮะเขา ใช่ใช่ใช่
ครับ
หลังจากที่เขาซบเรานะครับเขาก็ เริ่มมีอาการเริ่มมีเรื่องสยอง เริ่มสยิวเกิดขึ้นมันไม่ซบเปล่าแล้วครับรอบนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันเริ่มมีการสูด
สูตร
ใช่ครับพิธีกรลองนึกถึงคนที่แบบว่าไปซักเสื้อผ้ามาแล้วผ้าหอมไหมดมหน่อยสิ
<chuckles> เฮ้ย อะฮะ
เออ
เฮ้ย
แบบซื้อแบบ
เต็มปอดเลยนะน่ะ
เต็มปอด
โอ๊ย
นะครับ
อะฮะๆๆครับๆ
ครับแล้วทีนี้ก็ความรู้สึกของเราคือรู้สึกว่าจมูกเขาเนี่ย สูด เต็มปอดไล่จากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายอยู่อย่างเงี้ยสองสามรอบ
<chuckles> อะฮะ เขาตอนนั้นเรารู้สึกแปลกๆหรือยังครับ
ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกแล้วครับว่ามันไม่ใช่ละมันยังไงวะ
นึกว่าแบบอาจจะมองโลกในแง่ดีเอ๊ะเป็นหืดเป็นหอบหรือเปล่าโรคประจำตัว
ไม่ครับตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมัน
<chuckles>
<laughs> คือ คือก่อนออกมาก็แค่ฉีดน้ำหอมเฉยๆแต่มันไม่น่าจะกลิ่นมันไม่น่ายั่วยวนจนทำให้เขาทำอย่างนี้กับเรา
อาๆตอนนั้นมั่นใจแล้วว่าหมอนี่แปลกแล้ว
คิดแค่นั้นนะครับ ใช่ใช่ใช่เริ่มแปลกๆแล้ว แต่ก็ดูสถานการณ์อีกพักหนึ่งนะครับก็คือขับไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
อาๆๆๆ ครับ เฮ้ย
เราก็ใจดีสู้เสือแล้วก็นิ่งเข้าไว้
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะณตอนนั้นก็คือหลังจากที่เขาสูบจากซ้ายไปขวาเสร็จปุ๊บมือข้างซ้ายเขาก็ยังอยู่ที่หน้าตักเราแต่ทีนี้
อา
พอหลังจากสูดไปด้วยปุ๊บมือข้างขวาเริ่มมาแล้ว
เอ๊ะ
มาวาง จุดใกล้ๆกันคือหน้าขาข้างขวาเรา
อา
เนี่ยจากความรู้สึกนะครับเพราะว่าผมขับไปเนี่ยถนนก็ไม่ค่อยดีเราก็ชะเลืองมองซ้ายมองขวาแล้วก็ต้องมองแขนเขาอีก
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง
อืม
แต่ก็รู้สึกอะครับว่าเขาวางมาโบ๊ะ หน้าขาขวา
นี่วางอย่างมีเป้าหมายเลยนะครับเนี่ย
เป้าหมายน่าจะอยู่ใกล้ๆมือเขานั่นแหละฮะ
<chuckles> นาขา ตรงนั้นมันจะมีอะไรอา
หน้าขา แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ โฉงฉางไปหรือมีการตักเตือนไปนะครับก็แค่ขับไปเพื่อดูสถานการณ์ไป เราก็ยังคิดเสมอว่าลูกค้าคือพระเจ้า
อือฮึ
ก็เลยกั้นใจขับไปอีกนิดนึง ระหว่างขับไปอะครับมันก็จะมี ความรู้สึกว่าการสูดดมของเขาเนี่ยจากด้านหลังเราเนี่ย มันเริ่มทวีคูณมากขึ้นละ
เขาเริ่มสูดเยอะไปนิดหนึ่ง
เริ่มสูดเยอะเริ่ม จากคำว่าสูด กลายเป็นคำว่าไซส์ได้ไหม
เฮ้ยเอ๊ะ
เริ่มมีการไซส์เพราะว่า ณตอนนั้นน่ะพอเขาเริ่มสูดไปได้สักพักหนึ่งอ่ะผมใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วผมก็มีการดันหัวกลับหลัง ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าผมมีการดันหัวกลับหลังเนี่ยคุณต้องรู้สึกแล้วว่าคุณต้องหยุดได้แล้วเพราะผมเริ่มรู้ตัวแล้ว
อือฮึ
แต่เขามีการดันยื้อกลับมาครับ ดันยื้อเรากลับมาแล้วก็แบบไซส์ใหญ่เลยทีนี้ไม่ใช่สูดดมธรรมดา จนกระทั่ง ผมเริ่มไม่ไหวแล้วว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราถูก ลวนลามละ มันเกินไปละถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องเกินเลยกว่านี้แน่นอนซึ่งผมก็ไม่ใช่คนที่ จะมา ใช้คำรุนแรงในการว่าลูกค้าเพราะผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือฮึ
ถ้าลูกค้าชอบสูตรนักใช่ไหม งั้นไม่เป็นไรรอผมแป๊บหนึ่งผมขับไปเรื่อยๆผมเจอหลุมใหญ่ผมลงหลุมให้หน้าเขากระแทกกับ
ไม่ปราณีแล้ว
บ่าผม ไม่ปาณีแล้ว
<chuckles>
และถนนเส้นนั้นต้องบอกเลยว่าหลุมเยอะเหลือเกินเปรียบเหมือนกับว่าเป็นสนามมอเตอร์คอร์สดีๆนี่เองด้วยความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าลงหลุมเนี่ย
โอ้โฮ <chuckles> โชกช่วงล่างแล้วล่ะครับ
ตอนนั้นผมไม่สนใจแล้วก็คือผม กะแค่จะสะบัดเขาให้หลุดเฉยๆเจอหลุมไหนผมก็ลงซึม
ซึม
ในใจก็คิดไปด้วยพอลงหลุมไปทำอย่างนี้กับเราได้ยังไงทำไมถึงทำอย่างนี้รู้สึกโมโห
อา
แล้วก็พอหลังจากลงหลุมไปเนี่ย ลงหลุมแรกเขามีอาการเหมือนกับว่า ดั้งจมูกเขาเนี่ยกระแทกกับสันหลังผมเต็มๆเลย
อือฮึ
พอเขาลองโอยขึ้นมาโอ้ย พอเขาโอยมาเรานึกในใจแล้วว่าอ๋อ โอเคเขาเจ็บแล้วเขาต้องรู้สึกและเขาต้องหยุดการกระทำแบบนี้การกระทำที่ไม่ดีแบบนี้แต่ที่ไหนได้ครับเหมือนยิ่งทำยิ่งยุ เขาก็ยังซ้ายไปเรื่อยๆพอซ้ายไปเรื่อยๆผมก็ลงต่ออีก
อืม อา
4-5 หลุม
ก็คือเราลงหลุมอุกกาบาตแล้วแต่ไอ้ข้างหลังมันไม่หยุด
ไม่หยุด
อะฮะลาดไม่ลงอย่างงั้นแล้วเราทำยังไงอะ
ลง เราก็ลงไปอีก4-5 หลุมแล้วก็ทีนี้เหมือนเขาจะปามเหมือนจะชะลอชะลอลงนะฮะ
อะฮะ
ก็ช่วงนั้นก็ใกล้ๆที่จะใกล้ถึงจุดหมายละ สีท่าของเขาหลังจากลงไป4-5 หลุมเนี่ยก็เริ่มนิ่ง
จุกอะสิ <chuckles> <chuckles> มันจุก
<laughs> ไม่แน่ใจว่าจุกหรือเปล่า
<chuckles> อาๆๆครับผม
หลังจากนั้นเราก็ขับต่อไปอีกแต่ว่าผมก็เหลือบดูแมปแล้วมันก็ประมาณอีก5-6 โลจะถึงจุดหมาย
อืม
ทีเนี้ยครับเขาเริ่มจะไซส์เราน้อยลงแล้ว
ครับ
คือกลับมานั่งปกติเหมือนเดิมแล้วเราก็เริ่มผิดสังเกตไปว่าเอ๊ะ หลังจากที่ ทำพฤติกรรมนี้กับเรามาเรื่อยๆอ่ะ จนมาถึงณตอนนี้ทำไมมันนิ่งนิ่งไป ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่เป็นเสื้อฮู้ด
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็มีแมสปิดปากไว้ ที่ต้นขาขวารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไร ที่มา ลุกล้ำทางก็ไม่ค่อยดีพอลงหลุมไปทีนึงปุ๊บ ไอ้เจ้ามือข้างขวาเขาเนี่ยก็จะขยับมาทีนึงขยับมาทีนึงขยับ <laughs> ใช่ ขยับเข้ามาใกล้จุดเพชฌฆาตของเรา ก็มีการชำเลืองมองแล้วล่ะแล้วก็ผมก็ปล่อยมือซ้ายที่จับแฮนด์อยู่อ่ะปัดออกไปหนึ่งทีแต่ทีเนี้ยครับพอยิ่งขับไปใกล้ๆถึงจะ จุดส่งผู้โดยสารเนี่ย ไอ้มือข้างขวาเขาเนี่ยเริ่มไม่อยู่เฉยละ
คือระหว่างทางนี่มันมี action ตลอดเวลาเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้หยุดเลยนะครับเขาดูลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ <chuckles> แล้วจ้องจ้องดูหิวๆอะครับตอนแรกดูง่วงตอนนี้เขาเริ่มดูหิวๆแล้วอาๆๆครับ
หลังจากที่ผมปัดมือเขาออกไปนะฮะผมก็ขับไปเรื่อยๆขับไปก็ใกล้ถึงแล้วล่ะชำเลืองดูแมปก็อีกประมาณ3โล2-3 โลก็จะถึงแล้วนะครับ ทีเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะหงืยจะหงืยตรงเป้านะครับ
เอ๊ะ
กางเกงที่ผมใส่คือกางเกงยีนที่เป็นกระดุมนะครับ
อาๆๆๆ
ใช่ใช่เป็นกางเกงยีนผ้าหนาๆหน่อย
ครับ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีอะไรหยุยๆตรงเป้าของเราอันนี้ต้องพูดแบบไม่อายเลยก็คือ
<chuckles> โดนสะกิด
รู้สึก รู้สะกิด ก็เลยแงะไปมองโหพอแงะไปมองใช่เลยพวกนิ้วชี้กำลัง
ก้มไปมอง อา
แหย่เข้าไปเลยแต่ดีหน่อยที่
เอ๊ะ
มันเป็นกางเกงขาเดฟ
<chuckles> เฮ้ย <laughs> ทำไมอะ แล้วตอนนั้นวิ่งอยู่ความเร็วเท่าไร
เออ ความเร็วผมว่าปกติก็คือผมจะขี่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
อา
60 ถึง 70 นะฮะ
อาๆๆๆ
ชำเลืองไปมองเนี่ยคือเห็นว่านิ้วชี้เขาพยายามที่จะสะกิดให้กระดุมเราหลุดให้ได้
กระดิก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 อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่บังเอิญว่าสะกิดเป็นจูนหาจอสอร้อยไปเลย
<chuckles> <laughs> อาใช่จูนคลื่นจูนคลื่นสะกิดดิ๊ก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 หาคลื่นอาแล้วยังไงต่อครับ
แต่ผมว่าโชคดีที่กางเกงผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟิตเพราะผมใส่ขาเดฟ
อา
นะฮะมันก็เลย
อา
ติดทนนานอ่า พอเราเห็นอย่างนั้นน่ะ ใจเริ่มแป้วแล้วเริ่มรู้สึกโกรธขึ้น โกรธมากๆก็เลย
ครับ
ก็เลย ทำการสะกิดโดยการใช้ไหล่เนี่ยสะกิดผู้โดยสารนะฮะแบบว่าเฮ้ย พี่ครับ พี่ ใกล้ถึงหรือยังครับจอดตรงไหนเอ่ย
อ่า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 
เราก็แกล้งเปยไปอย่างนี้เลยแล้วกัน
คือมันจะถึงแล้วแล้วก็จะเริ่มสื่อสารแล้วว่าเฮ้ยกู
นะฮะ
จะลงแล้วนะจะได้ถึงแล้วนะอ่า
อืมจะถึงแล้วจะได้รู้ตัวแล้วจะได้หยุดทำพฤติการอย่างนี้การให้เขาหยุดการกระทำนะฮะแต่ว่า เขาก็ทำเหมือนกับว่าเขาหลับตลอดเวลานะ พอผมสะกิดพวกเขาก็มีเสียงว่าอือ
เฮ้ย
เหมือนกับเพิ่งตื่น ถ้างั้นการที่ผ่านมาล่ะเรารู้เลยว่ามันไม่ได้เพิ่งตื่นคือมึงจ้องจะเล่นกูตลอดเวลา
<laughs> คือทำทรงเหมือนเพิ่งตื่นแบบทำทรงละเมอเอ๊ะ
อ่าปักหมุดที่เขาปักไว้เนี่ยมันผ่านหน้าวัดไปทางซ้ายเยื้องอีกประมาณ300-400 เมตร
อืม
อืม พอผมสะกิดเขาแล้วผมก็ถามว่าจะให้ผมจอดตรงไหนครับ
มันหมดแล้วนะอืม
จอดหน้าวัดไหมหรือว่าไปตรงเซเว่นปากซอยตรงนู้นเขาตอบมาว่า
ครับ
พี่ขับเข้าไปในวัดเลยครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตรง ตรงเข้าไปในวัดเลยครับ
บ้านต้องผ่านวัดแหละอืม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 ตื่นแล้วนี่ตื่นแล้วบอกทางได้แล้วอืม
อ่า หลังจากนั้นผมก็เลย นึกในใจมีความสงสัยนิดหน่อยว่าเอ๊ะ เกาะหมุดปักอยู่ทางซ้ายเนี่ยเข้าไปทำไมในวัดหรือว่า ยังไงก็เลย
ครับ
ขับไปส่งดู นะฮะ ทีนี้พอขับไปครับมัน เริ่มเป็นเมรุละเริ่มเป็นป่าช้าละ
บรรยากาศวัดเหมือนไอเทปที่แล้วเลยอ่ามืดมืด
อ่าใช่ครับ
ครับ
มันเป็นบรรยากาศที่ สยิวสยิวอีกแล้วเริ่มเงียบเงียบ
จุดอ่อน จุดอ่อนเราซะ <chuckles>
<laughs> เริ่มเงียบเงียบ
ครับ
ก็พอไปถึงหน้าเมรุปุ๊บ ผมก็ด้วยความที่ผมกลัว
อืม
นะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่ารู้สึกกลัวแล้วก็ รู้สึก ระแวงไปแล้วตอนเนี้ย
อืม
ก็ถามเขาว่าพี่จอดตรงนี้ได้ไหมผมจอดส่งตรงนี้เลยนะ
มันมืดนะ
เขาบอกงั้นจอดตรงนี้แหละค่ะเออ
อ่ะขะเฉยเลย
ไม่ใช่ค่ะ ครับครับครับ
อ่าครับครับโอเค
พูดผิด
อ่ะ <chuckles> นึกว่าอาการออกชัดแล้วโอเคโอเคอ่าครับผม
จอดส่งตรงนี้ก็ได้ครับแล้วผมก็จอดหน้าเมนให้เขาลง
ครับหน้าเมน
พอลงเสร็จทีเนี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะมองตาเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราด้วยความที่เราโดนกระทำนี้มาถ้าเรามองตาเขามันจะ
อ่า
ทำให้เราโมโห
อ่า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 
ผมก็เลยเลี่ยงๆโดยการก้มๆเงยๆอยู่
ครับ
หน้าแอปพลิเคชันนั่นแหละ
ครับ
อืมเราก็ถามว่าเท่าไหร่ครับ ผมบอก240กว่าบาทเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่าเราก็เก็บทรงอยู่นะ
สแกนจ่ายนะครับ เราก็สแกนจ่ายให้เขา ยื่นใบสแกนให้เขาจ่าย
เขาสแกนจ่ายให้เรา อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
<laughs> สแกนจ่ายให้เขาอีกแล้ว
ครับผม
โอเคพอจ่ายกันเสร็จปุ๊บทีนี้หลังจากที่ผม เอาโทรศัพท์ใส่เข้าตัวจับเหมือนเดิมอะผมได้ยินเสียงเข้ามา
อืม
พูดกลับมาว่า ไปต่อไหมครับ
อ่ะ คงไปวิ่งต่อไหมหรือกลับบ้านเลย
ตอนแรกผม ได้ยินไม่ถนัดผมก็เลยนิ่งไว้
อ่ะ
แล้วเขาก็ถามย้ำอีกไปต่อไหมครับ
เอออ่าอ่า
ผมก็เลยเงยหน้าไปแล้วถามว่า ไปครับไปผมไปขับรถต่อครับ
อ่า
มีอะไรหรือเปล่า
ตอบอย่างชาญฉลาดรัดกุมความหมายชัดเจน
ใช่ใช่
<laughs> ครับครับ
อืม เขาก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับแล้วเขาก็เดินจากไปหายไปกับความมืด ไปในทางเปลี่ยวๆตรงนั้นนะฮะ
แต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไป ที่ The Bo Radio เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับรถ และขอฝากผู้สนับสนุนรายการที่น่ารักด้วยนะครับ
这一年在上海过年，我已经很久没有在上海过年，所以我看到的亲戚都是妈妈那边的亲戚，
อือฮึ คุณยังฟังสิ่งเหล่านี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
然后
แต่ภาษาจีนไม่ได้ยากขนาดนั้น
有一些实在太久没见过。
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนกับเรา อาเจกรับสอนภาษาจีนออนไลน์ให้คุณสะดวกเรียนได้ทุกที่ หลักสูตรที่คุณสามารถออกแบบได้เอง เฉพาะตัวเพื่อคุณตามความต้องการที่แตกต่างของแต่ละคน ติวการบ้าน ติวสอบ เสริมทักษะ ภาษาจีนเบื้องต้น ภาษาจีนเพื่อความบันเทิง ภาษาจีนเพื่อการค้า ภาษาจีนธุรกิจ ภาษาจีนการบิน ภาษาจีนสำหรับงานพยาบาล และหลักสูตรอื่น ๆ ตามที่คุณต้องการ และสามารถรับชมตัวอย่างการสอนได้ที่ YouTube อาเจกรับสอนภาษาจีน ติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์ 096 367 2239 เพื่อความปลอดภัย อย่าลืมเปิดไฟใส่หมวก ด้วยความใส่ใจจาก The Bo Radio